แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ไต้หวัน มันสะเทือนวงการชิปทั่วโลกยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรื่องมันเริ่มจากแผ่นดินไหวขนาด 7.0 นอกชายฝั่งไต้หวันเลยครับ ซึ่งใกล้กับศูนย์กลางเทคโนโลยีมากๆ จุดศูนย์กลางเนี่ยดันไปอยู่ใกล้กับนิคมซินจู ที่ตั้งของ TSMC ยักษ์ใหญ่ด้านชิปนั่นเอง แล้วมันกระทบกับการผลิตชิปที่ละเอียดอ่อนสุดๆ ของเขายังไงบ้างล่ะครับ เพื่อความปลอดภัยสายการผลิตทั้งหมดเลยหยุดทำงานอัตโนมัติทันทีครับ โดยเฉพาะเครื่องจักร EUV ที่เป็นเหมือนหัวใจของการผลิตชิปขั้นสูงเลยครับ มันละเอียดอ่อนมากๆ พอเครื่องหยุดปุ๊บ แผ่นเวเฟอร์ซิลิคอนที่กำลังผลิตอยู่ก็เสี่ยงเสียหายไปด้วยเลย ผลกระทบไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะครับ โรงงานที่ไถหนานทางใต้ก็โดนแรงสั่นสะเทือนไปด้วย แล้วเรื่องเงินเงินทองทองล่ะ ความเสียหายมันหนักหนาแค่ไหนกัน ตัวเลขประเมินเบื้องต้นออกมาแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ 100 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน แต่ถ้าเทียบกับแผ่นดินไหวครั้งก่อนหน้านี้ ถือว่าน้อยกว่ากันเยอะเลยนะครับ ด้านตลาดหุ้นก็เลยตอบรับไม่แรงมากครับ หุ้นตกไปนิดเดียวเมื่อเทียบกับที่โตมาทั้งปี เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นความเสี่ยงเลยครับ ที่ฐานการผลิตไปกระจุกอยู่ที่เดียว ซึ่ง TSMC เองก็รู้ตัวดีครับ เลยเร่งแผนขยายโรงงานไปที่อเมริกาอยู่แล้ว ซึ่งการขยายฐานครั้งนี้ เป็นการลงทุนที่อาจสูงถึง 200,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ทีนี้สิ่งที่ทุกคนจับตาก็คือการประกาศผลประกอบการ ที่จะได้รู้ตัวเลขความเสียหายจริง ๆ กัน สรุปสั้นๆ คือ ระบบความปลอดภัยเขาดีครับ แต่ก็เห็นเลยว่า supply chain chip ยังเปราะบางอยู่ ก็น่าคิดนะครับว่า ภัยธรรมชาติแบบนี้จะเป็นตัวเร่งให้การผลิตชิป กระจายไปทั่วโลกเร็วขึ้นหรือเปล่า